สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Julie Italy นะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำหมี่คลุกค่ะ สูตรทำขายหรือทำทานที่บ้านก็อร่อยนะคะ วิธีการทำที่ง่ายและไม่ยุ่งยากด้วยค่ะ ก่อนจะไปรับชมรบกวนช่วยกดติดตามและกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆบ้านจูกันค่ะ รายละเอียดต่างๆจะอยู่ใต้คลิปด้วยนะคะ วันนี้จะขอเจียวทั้งตัวมันหมูและก็ตัว3ชั้นนะคะ ให้เลือกทานตามที่ชอบกันเลยค่ะ เมื่อตัวมันหมูเขานิ่งๆแบบนี้แล้วแสดงว่าเขากรอบและพร้อมที่จะตักได้แล้วค่ะใครชอบทาน3ชั้นนะคะ ก็เลือกการเจียว3ชั้นแบบนี้ได้ค่ะเส้นหมี่ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ส่วนแพ็คนี้คือครึ่งกิโลค่ะ จูเลือกใช้แค่2ขีดนะคะ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการลวกผักนะคะ ใครมีผักอันไหนก็ใช้ได้หมดค่ะ จูมีผักฉ่อยนะคะ แล้วก็มีถั่วงอกค่ะวันนี้จูใช้ลูกชิ้นหมูนะคะ หากใครไม่ทานหมูก็อาจจะใช้เป็นลูกชิ้นเนื้อ หรือลูกชิ้นปลาก็ได้ค่ะจูใช้วิธีการลวกแค่2นาทีนะคะ แล้วยกขึ้นมาเลยค่ะ อย่าลวกเส้นนานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราเอาไปคลุกเนี่ยค่ะ ตัวเส้นเขาจะเปื่อยแล้วก็ไม่น่าทานค่ะเทตัวน้ำซอสที่เราผสมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ ในขณะตอนที่เส้นหมี่เขายังร้อนๆอยู่นะคะ จะสังเกตนะคะ จะมีน้ำซอสเขาเหลืออยู่เยอะแบบนี้เลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราคลุกไปคลุกมาตัวหมี่เขาก็จะดูดซึมตัวน้ำซอสไปหมดเลยค่ะ สังเกตเลยค่ะ ตอนนี้ตัวน้ำซอสไม่มีแล้วนะคะ ตัวเส้นหมี่เขาดูดซึมไปหมดแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็เตรียมจัดเสิร์ฟกันได้เลยนะคะ ใครชอบทานเปรี้ยวๆนะคะ เสิร์ฟพร้อมคู่กับมะนาวแบบนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติของตัวหมี่คลุกของเรากันหน่อยนะคะ ว่าเป็นยังไงค่ะ เขามีความหอมยั่วยวนมากๆเลยนะคะ กลิ่นของกระเทียมเจียวค่ะ หอมเตะจมูกมากๆเลยนะคะ รสชาติเขาจะมีความเปรี้ยวนำค่ะ หวานตามแล้วก็เค็มปลายนะคะ รสชาติคือครบรสเลยค่ะ แต่หากใครชอบเปรี้ยวนะคะ ก็เพิ่มมะนาวเข้าไปได้ค่ะ ส่วนจานนี้นะคะ จูก็จะใส่กากหมูเข้าไปด้วยค่ะ ตัว3ชั้นนะคะ นุ่มๆ ลูกชิ้นหมูและรวมถึงลูกชิ้นเนื้อด้วยนะคะ รสชาติคืออร่อยมากๆเลยค่ะ รสชาตินี่คือแนะนำเลยนะคะว่าสูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับการทำขายหรือจะทำทานที่บ้านได้ อันนี้คือผ่านไปแล้วหลายชั่วโมง ตัวเส้นเขาก็ยังไม่อืดนะคะ ตัวเส้นเขาก็ยังนุ่มและก็ยังสวยหอมน่าทานมากๆเลยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ